สวัสดีครับ เอฟ ซี หวยเด็ดเลขเด่นกลางวันทุกท่านนะครับ มาพบกับ เอฟ ซี กันในคลิปนี้ผมได้นำหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ที่กำลังหาข้อมูลหวยลาวพัฒนา ผมก็นำเลขสูตรการคำนวณหาเลขเด่นนะครับ ประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยนำมาสรุปตัวเลขเด่นจับคู่ชุด สี่ ตัว สาม ตัว สอง ตัวและชุด สอง ตารางให้กับ เอฟ ซี ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สอนวิธีการคำนวณหาเลขเด่น หลักร้อย หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย เพื่อนำเลขตัวเด่นจับคู่ สี่ ตัว สาม ตัว สอง ตัว บนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยลาวพัฒนาเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลกันต่อสลากหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลที่ หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า เลขท้าย สี่ ตัวครับ ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สาม หก เก้า สาม ตัวบน สาม หก เก้า สาม หก เก้า สอง บน หก เก้า หก เก้า สองตาราง ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม นี่คือผลงวดล่าสุดนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมครับ มาย้อนสรุปกันสักนิดครับที่ลงคลิปไปครับ ย้อนดูในงวดวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ที่ผมได้ลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นแนวทางครับ ในชุดสรุปเด่น สอง ตัวนะครับ สอง ตัวบน สอง ตัวล่างนี้ ในชุดตรงๆหลุดนะครับ ในชุดตรงๆหลุดแต่ชุดสรุปเด่นนะครับ สอง ตัวล่างครับ สี่ ชุดเด่นก็คือ สี่ แปด หก สาม เก้า แปด เก้า สาม เน้น เก้าศูนย์ ครับ แต่ออก ศูนย์สาม ครับ และในชุด สอง ตัวบนนะครับ สรุปเด่นไว้ สี่ ชุดนะครับ สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด เก้า เก้า หก เน้นไปที่ เก้าหก ครับ แต่ผลการออก หกเก้า ครับ เอฟ ซี ท่านใดน่าตามนำตัวเลขตัวนี้ไปกลับก็คงจะโชคดีนะครับ ท่านที่ไม่ได้กลับก็คงเสียดายครับ ก็ยินดีกับท่านที่มีโชคครับ เอาตัวเลข หกเก้าเก้าหก ไปกลับตัวคงโชคดีครับ เพราะ หกเก้าเก้าหก นี่ผมเน้นมาหลายงวดแล้วครับ สามงวดต่อกันนะครับ ถ้าย้อนดูกันสักนิดครับ งวดวันที่ ยี่สิบหก ผมก็สรุปเน้นไปที่นะครับ สองตัวบนครับ หกเก้า ครับหนหกเก้า นะครับ แต่ไม่ออกมาออกงวดของวันที่ วันที่ ยี่สิบเก้า ครับ นี่คือข้อมูลงวด สอง งวดที่ผ่านมาครับก็ดีใจกับท่านที่โชคดีนะครับ ท่านที่ไม่มีโชคก็ลุ้นกันต่อวันที่ยี่วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ งวดวันที่สามสิบเอ็ดซึ่งเป็นงวดสุดท้ายของปีครับมาลุ้นกันว่า จะโชคดีกันต่อหรือไม่ครับมาดูกันเลยครับ หลักคำนวณครับหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยพอนี้นำเลขท้ายสี่ตัวงวดล่าสุดซึ่งออกศูนย์ สาม หก เก้ามาคำนวณในแต่ละหลักครับดูหลักพันกันนะครับจะมีทั้งหมดสี่สูตรคำนวณในแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักพันงวดล่าสุดคือศูนย์มาคำนวณก็สูตรที่หนึ่งได้ศูนย์เป็นตัวตั้งศูนย์ได้จากการนำหลักพันคือศูนย์มาตั้งนะครับตั้งศูนย์บวกจากเลขศูนย์เพิ่มไปเลขเก้าตัวเก้าแล้วครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดต่อไปหลักพันสูตรที่สองครับที่สี่เป็นตัวตั้งครับ สี่ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขนะครับให้นำหลักแสนคือสี่บวกหลักพันคือศูนย์ครับสี่บวกศูนย์เท่ากับสี่มาเท่ากับสี่เอาสี่ตั้งตั้งสี่ บวกจากเลขสี่เพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองตัวหลักพันสูตรที่ สามครับได้สองเป็นตัวตั้งครับสองนี้ได้จากการนำหลักร้อยคือสามบวกหลักพันคือศูนย์ครับสามบวกศูนย์เท่ากับสาม นำผลลัพธ์คือสามบวกหลักพันคือศูนย์ที่หนึ่ง สามบวกศูนย์เท่ากับสามไม่ได้กับสามว่าสามหมดรวมมาตั้งตั้งสามนับลดจากสามแต้มคือสองแล้วก็บวกจากเลขสองเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับสอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ในหลักพันสูตรที่สี่ครับได้เก้าเป็นตัวตั้งครับเก้าตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วยบนคือเก้าบวกหลักพันคือศูนย์ครับเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้านำผลลัพธ์คือเก้าบวกหลักพันคือศูนย์ครับเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้าไม่ได้กับเก้า เก้าเรามาตั้งตั้งเก้าบวกจากเลขเก้าเพิ่มไปให้ได้เก้าตัวเก้าแล้วครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเมื่อครบสี่สูตรคนนั้นหลักพันให้นับแต้มชนกันสี่สูตรนะครับจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเดวันมีสอง สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ครับสอง สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ได้หกตัวในหกตัวนี้ครับผลสูตรเทียบชนเพื่อดึงเด่นครับดึงเลขสองดึงเลขห้าดึงเลขเจ็ดดึงเลขศูนย์ครับสอง ห้า เจ็ด ศูนย์ดึงสี่ตัวนะครับสอง ห้า เจ็ด ศูนย์เป็นเลขเด่นประจำหลักพันนะครับมาดูสูตรหลักร้อยต่อครับทั้งสี่สูตรครับแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักร้อยงวดล่าสุดก็คือสามมากันแล้วครับสูตรที่หนึ่งได้สามเป็นตัวตั้งสามได้จากการนำหลักร้อยคือสามมาตั้งครับสามตั้งสามแล้วก็บวกจากสามเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งต่อไปหลักร้อยสูตรที่สองครับ ได้สองเป็นตัวตั้งครับสองได้จากการนำหลักร้อยงวดสุดคือสามให้บวกหลักร้อยก่อนนั่นคือศูนย์ครับสามบวกศูนย์เท่ากับสาม นำผลลัพธ์คือสามมาตั้งแล้วนับลดจากสาม หนึ่งแต้มคือสองบวกจากเลขสองเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ไปหลักร้อยสูตรที่สามครับได้เก้าเป็นตัวตั้งครับ เก้าตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขนะครับได้จากการนำตัวเลข ให้นำหลักนะครับให้นำหลัก แสนก็คือสี่ครับบวกหลักร้อยคือสามครับสี่บวกสามเท่ากับเจ็ดนำผลลัพธ์คือเจ็ดนะครับ บวกหลักร้อยคือสามครับเจ็ดบวกสามเท่ากับสิบเท่ากับสิบเอาศูนย์มาตั้งตั้งศูนย์ นับลดจากศูนย์หนึ่งแต้มคือเก้าบวกจากเลขเก้าเพิ่มไปได้เก้าตัวเก้าแล้วครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดต่อไปหลักร้อยสุดที่สี่ครับ ได้ห้าเป็นตัวตั้งครับห้าตัวนี้ได้จากนำหลักหน่วยบนคือเก้าบวกหลักร้อยคือสามกับเก้าบวกสามเท่ากับสิบสองนำผลลัพธ์คือสองบวกหลักร้อยคือสามกับสองบวกสามเท่ากับห้า บวกกับห้า ห้าเรามาตั้งตั้งห้าแล้วก็บวกจากเลขห้าเพิ่มไป เลขเก้าตัวเก้าแล้วครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เมื่อครบสี่สูตรคำนวณหลักร้อยนะครับ ให้นับแต้มชนสี่สูตรจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นหลักร้อยไว้ก็มี สาม ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ครับ สาม ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ ได้หกตัวในหกตัวนี้ ผมจะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงเด่นครับดึงเลขห้าดึงเลขเจ็ดดึงเลขเก้าดึงเลขศูนย์ครับห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ ดึงสี่ตัวครับห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ เป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยนะครับมาดูสูตรหลักสิบต่อครับทั้งหมดสี่สูตรครับแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักสิบงวดล่าสุดก็คือหกมาคำนวณเข้าสูตรที่หนึ่งได้ห้าเป็นตัวตั้งห้าที่จะกระนำหลักสิบคือหกมาตั้งตั้งหกนับลดจากหกถึงแต้มคือห้า บวกจากเลขห้าเพิ่มไปให้เลขเก้าตัวก็แล้วครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แล้วเลขสิบสูตรที่สองครับได้เจ็ดเป็นตัวตั้งครับเจ็ดตัวนี้ได้จากการนำหลักสิบงวดล่าสุดคือหกบวกหลักสิบก่อนนั้นคือ คือห้าครับหกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ดเมื่อได้สิบเอ็ดเอาหนึ่งตัวหลังครับบวกหลักสิบคือหกครับหนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด เมื่อได้กับเจ็ดเอาเจ็ดมาตั้งตั้งเจ็ดแล้วก็บวกจากเลขเจ็ดเพิ่มไปเลขเก้าตัวก็แล้วครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต่หลักสิบสูตรที่สามครับได้หกเป็นตัวตั้งครับ หกตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขหลักแสนก็คือสี่บวกหลักสิบคือหกครับสี่บวกหกเท่ากับสิบนำผลลัพธ์คือศูนย์ตัวหลังครับบวกหลักสิบคือหกครับศูนย์บวกหกเท่ากับหกไปเลยครับหกเอาหกมาตั้งตั้งหกบวกจากเลขหกเพิ่มไปเลขเก้าตัวเก้าหลักครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วเลขสิบสูตรที่สี่ครับได้ศูนย์เป็นตัวตั้งครับศูนย์ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขให้นำหลักหน่วยบนคือเก้าบวกหลักสิบคือห้า หกครับ เก้าบวกหกเท่ากับสิบห้านำผลลัพธ์คือห้าบวกหลักสิบคือหกครับห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ด เมื่อได้สิบเอ็ดเอาหนึ่งจะมาตั้งตั้งหนึ่งแล้วก็นับลดจากหนึ่งแต้มคือศูนย์บวกจากเลขศูนย์เพิ่มไปเลขเก้าตัวก็แล้วครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเมื่อครบสี่สูตรคำนวณหลักสิบให้นับแต้มจนสี่สูตรนะครับจะได้เลขที่ผมนับแต้มจนเด่นหลักสิบไว้ก็มี หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด ศูนย์ครับหนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด ศูนย์ได้หกตัวในหกตัวนี้ครับผมเน้นสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวเด่นครับดึงเลข สองดึงเลขสามดึงเลขเจ็ดดึงเลขแปดครับสอง สาม เจ็ด แปดดึงสี่ตัวครับสอง สาม เจ็ด แปดเป็นเลขเด่นประจำหลักสิบนะครับมาดูสูตรหลักหน่วยต่อครับตัวสี่สูตรครับแต่ละสูตรจะนำเลขหลักหน่วยงวดล่าสุดก็คือเก้ามาก่อนครับสูตรที่หนึ่งได้หกเป็นตัวตั้งหกตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วยคือเก้าบวกตัวครับเก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดนำผลลัพธ์คือแปดนะครับ บวกกับหลัก หน่วยคือเก้าอีกทีคือเก้า แปด เก้าเท่ากับสิบเจ็ด เมื่อได้สิบเจ็ดเอาเจ็ดมาตั้งตั้งเจ็ดนับลดจากเจ็ดหนึ่งแต้มคือหกบวกจากเลขหกเพิ่มไปเลขเก้าตัวเก้าแล้วครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ต่อไปหลักหน่วยสูตรที่สองครับได้เก้าเป็นตัวตั้งครับเก้าตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขครับ ให้นำหลักหน่วยบนงวดล่าสุดคือเก้าบวกหน่วยก่อนนั้นคือหนึ่งครับเก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบเอ็ด นำผลลัพธ์คือศูนย์นะครับบวก นำผลลัพธ์คือหนึ่งบวกหลักหน่วยคือเก้าครับหนึ่ง เก้าเท่ากับสิบ เมื่อได้กับสิบเอาศูนย์มาตั้งตั้งศูนย์นับลดจากศูนย์ หนึ่งแต้มคือเก้า บวกจากเลขเก้าเพิ่มไปเลขเก้าตัวก็แล้วครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดต่อไปหลักหน่วยสูตรที่สามครับได้แปดเป็นตัวตั้งครับแปดตัวนี้ได้จากการนำหลักพันก็คือศูนย์บวกหลักหน่วยคือเก้าครับศูนย์บวกเก้าเท่ากับ ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้านำผลลัพธ์คือเก้าบวกหลักหน่วยคือเก้าครับเก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดบวกสิบแปดเอาแปดมาตั้งตั้งแปด แล้วก็บวกจากเลขแปดเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้หลักหน่วยสูตรที่สี่ครับได้สามเป็นตัวตั้งครับสามตัวนี้ครับ ได้จากการนำตัวเลขให้นำหลักสิบคือหกบวกหลักหน่วยคือเก้าครับหก เก้าเท่ากับสิบห้า นำผลลัพธ์คือห้าครับบวกหลักหน่วยคือเก้าครับห้าบวกเก้าเท่ากับสิบสี่ เมื่อได้สิบสี่เอาสี่มาตั้งตั้งสี่นับลดจากสี่หนึ่งแต้มคือสามบวกจากเลขสามเพิ่มไปเลขเก้าตัวแล้วครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งเมื่อครบสี่สูตรคำนวณหลักหน่วยให้นับแต้มชนกันสี่สูตรนะครับ จะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นหลักหน่วยก็มีหนึ่ง สาม สี่ หก เก้า ศูนย์ครับหนึ่ง สาม สี่ หก เก้า ศูนย์ได้หกตัว ในหกตัวนี้ครับผมในสูตรเทียบชนเพื่อดึงเด่นครับดึงเลขหนึ่งดึงเลขสี่ดึงเลขหกดึงเลขเก้าครับหนึ่ง สี่ หก เก้าดึงสี่ตัวครับหนึ่ง สี่ หก เก้าเป็นเลขเด่นประจำ หลักหน่วยนะครับนี้เป็นสูตรคำนวณครับ หลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยลาวพัฒนาในงวดประจำ วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับมาดูการจับคู่ ชุดสองตัวล่างและชุดสองตัวบนครับดูชุดสองตัวล่างก่อนนะครับ ในชุดสองตัวล่างผมก็จะนำหลักพันสี่ตัวครับสองห้าเจ็ดศูนย์ จับคู่กับหลักร้อยสี่ตัวครับห้าเจ็ดเก้าศูนย์จะได้ชุดสองตัวล่างหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับสองร้อยสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับจะได้สอง ห้า สอง เจ็ด สอง เก้า สอง ศูนย์ ห้าวันละสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้ห้า ห้า ห้า เจ็ด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ดวันละสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้เจ็ด ห้า เจ็ด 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 เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์วันละสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับให้ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ทั้งหมดในชุดสองตัวล่างจับคู่ไว้สิบหกชุดครับนี่เป็นชุดตรงตรงสองตัวล่างครับมาดูการจับคู่ชุดสองตัวบนต่อครับในชุดสองตัวบนผมจะนำหลักสิบสี่ตัวครับ สอง สาม เจ็ด แปดจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับหนึ่ง สี่ หก เก้าจะได้ชุดสองตัวบนหวยลาวพัฒนา ดังนี้ครับสองวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัว H สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง หก สอง เก้า สามวันละสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับ H สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม หก สาม เก้า เจ็ดวันละสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับ H เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า แปดวันละสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับ H แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด หก แปด เก้าทั้งหมดชุดสองตัวบนจับคู่ไว้สิบหกชุดเลยครับนี่เป็นชุดตรงๆมาลุ้นกันว่าสองตัวบนสิบหกชุดและสองตารางสิบหกชุดจะเดินตามสูตรหรือไม่นะครับ มาดูการสรุปชุดเด่นครับ ดูชุด สอง ตัวล่างก่อนนะครับ ในชุด สอง ตัวล่างตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้ สิบหก ชุด ผมแนะนำสูตรมาเทียบมาชนมาตัดจาก สิบหก ชุด สรุปชุดเด่น สอง ตัวล่างได้ดังนี้ครับ ชุดเด่น สอง ตัวล่างที่ตัดแล้วก็จะมี ห้า เก้า เจ็ด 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 เก้า ศูนย์ เก้า ครับ ห้า เก้า เจ็ด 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 เก้า ศูนย์ เก้า ทั้งหมด สี่ ชุด สี่ ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด สอง ตัวล่างชุดตรงๆ ตัดมาจาก สิบหก ชุด มาลุ้นกันครับว่า ห้า เก้า เจ็ด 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 เก้า เก้า ศูนย์ เก้า จะมาหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่ม สิบหก ชุดนะครับ เอฟ ซี ท่านใด ถ้าหากมีสูตรคำนวณได้เลขเด่น สอง ตัวล่างนำมาเทียบมาชนกันครับ จะได้ตัวเด่นถูกใจตรงแก่ท่านมากที่สุดนะครับ มาดูชุดสรุปเด่นสองตัวบนต่อครับ ในชุด สอง ตัวบนตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้ สิบหก ชุดนะครับ ใน สิบหก ชุดนี้ ผมแนะนำสูตรมาเทียบมาชนมาตัดจาก สิบหก ชุดสรุปชุดเด่น สอง ตัวบนได้เลยครับ ชุดเด่น สอง ตัวบนที่ตัดแล้วนะครับ มี สอง เก้า เจ็ด สี่ แปด หก เจ็ด เก้า ครับ สอง เก้า เจ็ด สี่ แปด หก เจ็ด เก้า ทั้งหมด สี่ ชุด สี่ ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด สอง ตัวบนชุดตรงๆนะครับ ตัดมาจาก สิบหก ชุด มาลุ้นกันนะครับว่า สอง เก้า เจ็ด สี่ แปด หก เจ็ด เก้า จะมาหรือไม่ หรือจะอยู่ในกลุ่ม สิบหก ชุด สอง ตัวนะครับ เอฟ ซี ท่านใดถ้าหากมีสูตรคำนวณได้เลขเด่น สอง ตัวนำมาเทียบมาชนกันครับ จะได้ตัวเด่นถูกใจตรงแก่ท่านมากที่สุดนะครับ มาดูชุด สาม ตัวบนครับ ในชุด สาม ตัวบนผมก็จะนำหลักร้อยครับ ดูที่ตำแหน่งหลักร้อยครับ หลักร้อยตามสูตรคำนวณสี่ตัวครับ ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ สี่ ตัวนี้ผมดึง สอง ตัวครับ ดึงเลขเจ็ดตัวหนึ่งครับ ดึงเลขเจ็ดตัวหนึ่ง ดึงเลขเก้าตัวหนึ่งวางหลักร้อยครับ ผลงานเจ็ดเลขเก้าสองตัว มาจับคู่กับชุดเด่นสองสี่ชุด สอง เก้า เจ็ด สี่ แปด หก เจ็ด เก้า จะได้ชุด สาม ตัวหวยลาวพัฒนา ดังนี้ครับ ชุด สาม ตัวบนนะครับ ที่สรุปจับคู่เด่นไว้เจ็ดวางหลักร้อย จับคู่กับชุดเด่นสองสี่ชุดจะได้เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หก เจ็ด เจ็ด เก้า เก้าวางหลักร้อยครับ จับคู่กับชุดเด่นสองสี่ชุดจะได้ เก้า สอง เก้า เก้า เจ็ด สี่ เก้า แปด หก เก้า เจ็ด เก้า ทั้งหมด แปด ชุดครับ ใน แปด ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด สาม ตัวบนหวยลาวพัฒนาชุดตรงๆครับ มาลุ้นกันว่า แปด ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับ มาดูการสรุปชุดเน้นชุดรองครับ ดูชุด สอง ตัวล่างก่อนนะครับ ในชุด สอง ตัวล่างตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้ สิบหก ชุด สรุปชุดเด่น สี่ ครับ สี่ ชุดเด่นมี ห้า เก้า เจ็ด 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 เก้า ศูนย์ เก้า ชุดเน้นนะครับ เน้นไปที่ เน้นไปที่นะครับ เน้นไปที่ เจ็ด เก้า ครับ เน้นไปที่ เจ็ด เก้า ครับ สอง ตัวล่างเน้นไปที่ เจ็ด เก้า ครับ ส่วนชุดรองครับ รองมาที่ เจ็ด เจ็ด ครับ เน้น เจ็ด เก้า รอง เจ็ด เจ็ด นี่คือ สอง ตัวล่างครับ และในชุด สอง ตัวบนครับ ตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้ สิบหก ชุด สรุปชุดเด่น สี่ ครับ สี่โยนสอง เก้า เจ็ด สี่ แปด หก เจ็ด เก้า ชุดเน้นครับ เน้นไปที่ เจ็ด สี่ นะครับ เน้นไปที่ เจ็ด สี่ ครับ ส่วนชุดรองรองที่ แปด หก ครับ รอง แปด หก เน้น เจ็ด สี่ รอง แปด หก นะครับ นี่เป็นชุดเน้นรอง สอง ตัวบนครับ และในชุด สาม ตัวบนครับ ตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้ แปด ชุดครับ ใน แปด ชุดนี้ครับ ชุดเน้น สาม ตัวบนเด่นที่สุด เน้นไปที่ เก้าเจ็ดสี่ ครับเน้นไปที่ เก้าเจ็ดสี่ ครับส่วนชุดรองครับ รองไปที่นะครับรองไปที่เจ็ดแปดหกครับรองที่เจ็ดแปดหกครับเน้นเก้าเจ็ดสี่รองเจ็ดแปดหกนะครับนี่คือชุดเน้นรองสามตัวจากแปดชุด เหลือสองชุดมาลุ้นนะครับว่าหวยลาวพัฒนาในงวดประจำ วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมซึ่งเป็นงวดสุดท้ายของปีครับสองตัวล่างจะมาเจ็ดเจ็ดหรือเจ็ดเก้าหรือไม่ครับสองตัวบนจะมาเจ็ดสี่หรือแปดหกหรือไม่ครับและชุดสามตัวจะลงท้ายด้วย เจ็ดแปดหกและเก้าเจ็ดสี่หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันครับมาดูชุดสี่ตัวครับในชุดสี่ตัว ผมจะนำชุดในรองสองตัวล่างสองชุดครับเจ็ดเจ็ดและเจ็ดเก้าจับคู่กับชุดในรองสองตัวสองชุดครับเจ็ดสี่และแปดหกจะได้ชุดสี่ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้นะครับ ชุดสี่ตัวครับที่สรุปจับคู่เด่นมีเจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่ครับเจ็ดเจ็ดแปดหกเจ็ดเก้าเจ็ดสี่และเจ็ดเก้าแปดหกทั้งหมดสี่ชุดครับนี่คือชุดสี่ตัวชุดตรงๆสี่ชุดครับ มาดูการสรุปชุดฟันธงครับผมจะสรุปท้ายสี่ตัว สามตัวบนสองตัวเลขสองตารางหวยลาวพัฒนาในงวดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมให้กับ เอฟ ซี ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ ในชุดสี่ตัวตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้สี่ชุดในสี่ชุดนี้สรุปชุดฟันธงสี่ตัวเด่นที่สุดในไม่ที่เจ็ดเก้าเจ็ดสี่ครับเจ็ดเก้าเจ็ดสี่ครับสามตัวสรุปฟันธงไปที่เก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดสี่ สองตัวสรุปฟันธงที่เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ สองตัวสรุปฟันธงที่เจ็ดเก้า เจ็ดเก้านี่เป็นชุดสรุปฟันธงนะครับมาดูชุดสรุปเด่นสองตัว บนล่างครับจากสูตรคำนวณจับคู่เด่นสองตัวบนล่างมีนะครับชุดเด่นสองตัวนะครับ มีห้าเก้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า ศูนย์เก้า สองเก้า เจ็ดสี่ แปดหกและเจ็ดเก้าทั้งหมดแปดชุดในแปดชุดนี้เป็นเลขเด่นชุดสองตัวมาได้ทั้งสองตัวทั้งสองตารางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับนี่เป็นข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดครับซึ่งเป็นงวดสุดท้ายของปีครับมาลุ้นกันนะครับ สูตรที่ผมได้คำนวณจับคู่ลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจจะมาตามสูตรหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณก่อนตัดสินใจตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรจะออกตามสูตรหรือไม่ก็ต้องรอติดตามผลการออกสลากหวยลาวพัฒนากันได้ในงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับขอบคุณ เอฟ ซี หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่าน ทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางวิธีการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมซึ่งเป็นงวดสุดท้ายของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับจะมาหรือไม่ก็มาลุ้นกันครับนี่คือ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับชอบแนวทางการคิดการคำนวณก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเล็กเด็ดลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นแนวทางในคลิปต่อไปนะครับ เอฟ ซี ท่านใดครับถ้าหากท่านโชคดีแล้วครับอยากจะให้กำลังใจ สนับสนุนในการทำคลิปลงคลิปกำลังใจกับแอดมินก็ตามช่องทางนี้ได้นะครับ ตรงนี้ครับเป็นช่องทางที่ เอฟ ซี ทุกท่านครับถ้าท่านใดโชคดีแล้วครับ อยากจะสนับสนุนในการทำคลิปลงคลิป ให้กำลังใจกับแอดมินก็ช่องทาง สอง ช่องทางนี้ครับ ช่องทางไหนช่องทางหนึ่งครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยครับที่ได้ทำการสนับสนุนตลอดมาครับ ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆตลอดไป และขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้โชคดีกันทุกคนในงวดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ ปีสุดท้ายนะวันสุดท้ายงวดสุดท้ายของปี ขอให้เฮงๆปังๆกันโชคดีกันทุกคนนะครับ พบกันใหม่ปีหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ